แพลนเนอร์สำหรับนักเรียนกฎหมายตัวนี้นะครับเป็น planner ที่ถ้าใครที่เรียนคณะนิติศาสตร์มี planner ตัวนี้ไว้นะจะทำให้ทุกคนมีวินัยในการเรียนมากขึ้นเยอะ planner ตัวนี้นะครับเป็น planner ที่ของ Tiger Rabbit Law เองเนี่ยแหละนะครับของผมเองนะครับซึ่งตัวนี้จะเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ อย่างเดียวนะนะอาจจะไม่ได้มีเป็นเล่มนะครับไอตัวนี้คือผมปริ้นมาเองนะครับก็คือทุกคนสามารถเอาไปปริ้นเข้าเล่มแบบนี้ได้นะครับซึ่ง planner สำหรับนักเรียนกฎหมายเนี่ยอันนี้จะออกแบบมาสำหรับเด็กนิติโดยเฉพาะเลยนะครับว่าเด็กนิติเนี่ยต้องทำอะไรบ้างจากประสบการณ์ของคนที่เรียนจบมาแล้วนะครับเขาก็จะรู้ว่าคนที่เรียนนิติศาสตร์เนี่ยจะต้องทำอะไรบ้างในแต่ละวันทุกสิ่งทุกอย่างที่สำคัญกับการเรียนนิติศาสตร์มันมีอะไรบ้างก็อยู่ในเล่มนี้หมดเลยเล่มนี้ทุกคนเอาไว้ใช้ในการ checklist การเรียนของตัวเองนะครับอย่างเช่นตั้งแต่เรื่องของเป้าหมายเลยนะครับเนี่ยให้ทุกคนมาตั้งเป้าหมายก่อนในเรื่องการเรียนซึ่งผมก็จะสอนวิธีการตั้งเป้าหมายไว้ให้นะครับว่าต้องตั้งยังไงตารางสอบนะครับอ่ะเราต้องเรียนอะไรบ้างต้องเอามาใส่ตารางสอบตรงนี้ได้เลยคือมีเล่มนี้ทุกคนจบเลยแล้วเอาเล่มนี้ checklist ทุกวันอ่ะนับถอยหลังร้อยวันก่อนสอบอย่างเงี้ยทุกคนจะต้องรู้ว่าตอนนี้เราเหลือเวลาอีกกี่วันถึงเราจะสอบจริงไหมนะครับก็สามารถที่จะมาติ๊กออกตรงนี้ได้อ่ะมามาดูได้อ่ะวันสอบวันไหนแล้วย้อนกลับไปถึงปัจจุบันนะวันนี้วันที่เท่าไหร่แล้วที่เราจะเหลือในการสอบและทุกๆวันมาติ๊กออกเราจะได้เป็นการเตือนตัวเองว่าเฮ้ยเราเหลือเวลาน้อยแล้วนะเว้ยในการสอบเราต้องแบบกระตือรือร้นแล้วนะมันจะช่วยให้ทุกคนมีวินัยขึ้นได้ต่อมา checklist ฟังคำบรรยาย checklist การอ่านหนังสือแนวโน้มที่จะออกข้อสอบทุกคนมาติ๊กแบบเนี้ยนะครับเอามาบันทึกจดบันทึกแบบนี้ทุกวันนะครับจะทำให้ทุกคนมีวินัยในการเรียนมากและเรื่องของการเรียนจบมันจะเป็นเรื่องที่มันจะเป็นเรื่องปกติเลยที่ทุกคนสามารถเรียนจบได้ทีนี้ทุกคนก็จะง่ายในการเรียนแล้วนะครับอันนี้จะช่วยทุกคนมีชีวิตที่เป็นระบบระเบียบมากขึ้นการเรียนนิติศาสตร์อย่างที่รู้ว่ามันแบบมีความอิสระสูงมากนะครับดังนั้นถ้าทุกคนไม่ควบคุมตัวเองเนี่ยสุดท้ายทุกคนจะเรียนไม่จบอ่ะโอเคไหมหรือถ้าจบก็จะจบช้าไปเลยอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นมีอันนี้ไว้มันจะทำให้เป็นเหมือนเป็นตัวช่วยในการควบคุมตัวเองในการเรียนนะครับอ่ะอันนี้ข้อฝากไว้นะครับสำหรับ planner สำหรับกฎหมายตัวนี้เป็นไฟล์ พี ดี เอฟ นะครับทุกคนสามารถซื้อคู่กับหนังสือความลับเด็กเกียรตินิยมอันดับหนึ่งนี้ไปได้นะหนังสือเล่มนี้ก็เป็นหนังสือที่ถอดทุกอย่างจากประสบการณ์ของผมเอาไปวางแผนตามได้เลยนะและเล่มนี้เอาไว้ใช้ในการ checklist การเรียนนะครับก็เดี๋ยวผมปักตะกร้าไว้ให้นะครับถ้าใครสนใจนะสามารถสั่งซื้อที่ตะกร้ามุมซ้ายด้านล่างได้เลยนะครับอันนี้เป็นไฟล์ พี ดี เอฟ นะถ้าใครสั่ง planner ไปเนี่ยทุกคนจะต้องรอรับเอกสารนะครับในการเข้ารับไฟล์ พี ดี เอฟ อีกทีหนึ่งก็คือต้องรอให้เอกสารไปส่งที่บ้านทุกคนก่อนนะครับแล้วก็คนทำตามขั้นตอนเอกสารนั้นเพื่อรับไฟล์ พี ดี เอฟ ตัวนี้ได้เลยอ่ะอันนี้ก็จะเป็น planner สำหรับกฎหมายใครสนใจก็สั่งซื้อที่ตะกร้ามุมซ้ายด้านล่างได้เลยนะครับ